ร้าน Steam Shop บริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass Rate สามถึงแปด ได้มีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy map Anime Fighter Simulator ได้รับกดผล map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการกดเพชร All Star rate แปดลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงเงินที่ควรเตรียมเกี่ยวกับอัปเดตหน้าในวันเสาร์นี้นะครับ ก็คืออัปเดต patch ที่ สิบแปด นั่นเองนะครับ อันนี้พี่จะมาพูดถึงเรื่องเฉพาะเงินก่อนละกันนะครับ ว่าควรเก็บเท่าไหร่ดีนะครับสำหรับคนที่อยากทำตัว craft หรือว่าสุ่ม mythic อัปเดตหน้านะครับ แล้วก็จะมาลองคำนวณเจ้าราคาประตูที่จะเปิดใน โลกหน้านะครับ ว่าใช้เท่าไหร่นี่เองนะครับ แล้วก็เรื่องการสุ่มตัวนะครับ ว่าใช้เท่าไหร่ต่อหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เรื่องการันตีเนี่ยพี่ไม่มั่นใจนะครับ ว่าเขาจะลดหรือจะเพิ่มนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าในอัปเดตล่าสุดเนี่ยราคาการันตีตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ไม่ใช่ราคาสิเป็นจำนวนการันตีนะครับ อยู่ที่ แปดเค หรือว่า แปดพัน นั่นเองนะครับ แต่ว่าในโลกสลามเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับอ่ะนี่เลย ไอ้หมื่นสองสิตัวทีหมื่นสามน่าจะเป็นโลกของเจ้า Land of Alchemy นะครับที่พี่จำผิด อ่ะตัวนี้นะครับหมื่นสามเห็นไหมอ่ะนี่นะครับ อยู่ๆมันก็ลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่สองละสองราคานะครับสำหรับ ไอ้สองสองการันตีอ่ะพี่เป็นผู้สองราคาเฉยเลย ถ้าไม่ เจ็ดพันห้าร้อย ก็จะขึ้นเป็นเอ่อเก้าพันนะครับสำหรับการันตีโลกหน้านะครับ วันนี้พี่จะมาลองคำนวณดูนะครับว่า เงินการันตีของโลกหน้าเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอ่อเงินที่ควรเตรียมไปเนี่ยเท่าไหร่นั่นเองนะครับ อย่างน้อยเนี่ยพี่น่าจะคำนวณเรื่องเปิดประตูกับตัวสุ่มตู้นะครับโอเค มาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับ ราคาตู้นะครับเอ้ยราคาเปิดประตูนะครับเอ่อพี่อ้างอิงจาก การคูณของด่านเก่าๆนะครับ ก็คือเปิดมา Lucky Kingdom เนี่ยจะอยู่ที่น่าจะประมาณ ห้าทีนะครับเสร็จแล้วก็ Land of Alchemy นี่ ยี่สิบ ทีนะครับ ไปสลามนี่ เจ็ดสิบห้า ทีนะครับ มาโลกล่าสุดอยู่ที่ สามร้อย ทีเลยนะครับอ่ะ จำนวนพวกนี้เนี่ยมันจะคูณอยู่ประมาณ สามจุดเจ็ดห้า คูณ สี่ คูณ สามจุดเจ็ดห้า นะครับสลับกันไปนะครับ ถ้าในอัปเดตหน้าเนี่ยประตูมันคูณไปอีก สามจุดเจ็ดห้า นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งคิวนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า คิวนะครับสำหรับราคาเปิดตู้โลกหน้านั่นเองนะครับ มันก็น่าจะขึ้นเป็น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่ง สอง คิวนะครับสำหรับประตูโลกหน้านะ ก็อยู่ที่ประมาณพี่จะตีเราสักหนึ่งคิวถึง หนึ่งจุดห้า คิวนั่นเองนะครับ ไม่น่าถึงสองคิวนะตรงนี้นะครับ ไม่แน่เขาอาจจะใจดีให้สักห้าร้อยทีนะครับ แต่พี่มองว่าไม่น่าไม่น่าขนาดนั้นนะเพราะว่า ในประตูเอ่อในโลกหน้าเนี่ยตัวที่สุ่มจากตู้เนี่ยมาอ่าเวลเยอะแล้วนะครับ อันนี้แค่นี่ก็ร้อยเก้าสิบแล้วไอ้ร้อยแปดสิบแล้วนะครับตู้หน้าก็อยู่ที่ร้อยเก้าสิบนั่นเองนะครับ ราคามันก็เลยแพงขึ้นนะครับ โอเค มาต่อกันที่ราคาเปิดตัวนะครับสำหรับ การสุ่มตัวในโลกหน้านะครับ การสุ่มตัวในโลกหน้าเนี่ย Base การคูณตู้สุ่มตัวของเกมนี้นะครับ จะอยู่ที่การคูณ สามจุดหนึ่งสอง นะครับ อันนี้พี่ลองดูมาแล้ว ทั้งมี วี พี แล้วก็ไม่มีเลยนะครับ จะคูณเท่ากันนะครับ แต่ว่าลดเรื่องราคาตู้ก็จะไม่เท่านะ ถ้าคนไม่มี วี พี นะครับ ไอ้ตู้นี้จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่สาม ทีนะครับ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป๊ะอยู่นะ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมี วี พี ก็มีเงินพอ พอมีเงินกด วี พี นะครับ แนะนำร้านร้านสปอนพี่ก็ได้นะครับ item shop นะครับ แป๊บเดียวตอบนะ อ่ะ อยู่ดีก็ขายเขาเฉยเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆนะครับ พี่ลองเติมแล้วพี่เริ่มพี่เติมไปดีลองไปแล้วนะครับ ที่ทำทูโปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ มาต่อกันที่ตัวเรื่องราคาการันตีแล้วกันนะครับสำหรับราคาเออพี่ลืมพูดเรื่องราคาตู้โลกหน้าโทษทีนะครับ <laughs> อยู่ดีก็จะข้ามเฉยเลยอ่ะในราคาการสุ่มตัวโลกหน้าเนี่ยหนึ่งตัวนะครับต่อหนึ่งดาวเนี่ยไอหนึ่งดาวที่เราเปิดได้เนี่ยพี่เปิดได้นี่นะครับเจ็ดตัวนะครับต่อหนึ่งดาวที่เราเปิดได้ตัวหนึ่งตัวที่เราจะเปิดเนี่ยจะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้าแปด ทีนะครับสำหรับคนที่ไม่มี วี พี นะครับแต่ถ้ามี วี พี แล้วน่ะน่าจะอยู่ประมาณ ห้าจุดหกแปด ทีนะครับอันนี้พี่คิดมาแล้วนะครับเอาเราเอ่อตู้เนี้ยไปคูณ สามจุดหนึ่งสอง นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับก็จะราคาเป็นตู้โลกหน้าขึ้นมานะครับส่วนวิธีคิดไปเรื่อยๆเนี่ยก็คูณ สามจุดหนึ่งสอง เหมือนเดิมเลยนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับถ้ามี วี พี ก็ อย่างที่บอกนะครับราคาการันตีมันก็จะลดลงมาแบบโอ้ หลายหลักเลยนะครับเพราะว่ามันใช้เงินเยอะนะครับสำหรับคนที่ไม่มี วี พี นะครับโอเคประมาณนี้นะครับมาต่อกันที่เรื่องราคาการันตีนะครับถ้าตู้หน้าเนี่ยมีการันตีอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ครั้งนะครับก็คือ เจ็ดจุดห้า เค นะครับ ตู้ตัวตัว Mythic เนี่ยราคาการันตีของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก คิว นะครับ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด คิว นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือไม่นับ auto sell นะครับอ่ะแต่ถ้าการันตีเป็นแบบ เก้าพัน ครั้งนะครับตัวราคาการันตี Mythic เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด คิว ถึง เจ็ดสิบ คิว ได้เลยนะครับมันใช้เยอะนะอ่ะเพราะฉะนั้นก็เตรียมเงินกันไว้ให้ดีนะครับจับจองกันไว้ให้ดีนะครับอ่ะเมื่อกี้กระบาดมาขอไปตีหน่อยนะครับ อ่ะแล้วก็ถ้ามี วี พี นะครับราคามันก็จะ drop ลงมาอีกนะครับสำหรับการันตี Mythic นะครับจาก ห้าสิบหก หรือว่า ห้าสิบเจ็ด คิว เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสอง คิว ไม่ก็ สี่สิบสาม คิว ประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่รวม auto sell นะครับโอเค แล้วก็ถ้า ถ้าเป็นการันตี เก้าพัน เนี่ยเมื่อกี้การันตี เจ็ดพันห้าร้อย นะครับลืมพูดครับถ้าเป็นการันตี เก้าพัน เนี่ยราคาของตู้โลกหน้าไอ้ การันตี Mythic โลกหน้าเนี่ย ถ้าเป็นการสุ่ม เก้าพัน ครั้งนะครับราคาของมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบสอง คิว นะครับถ้าราคามันตามที่พี่คิดไว้นะครับถ้ามันเกินก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับโอเคประมาณนี้นะครับมาต่อกันที่ตัว craft แล้วกันนะครับพี่จะพูดถึงตัว craft ด้วยในกรณีที่ใครอยากไปโลกใหม่แล้วก็เตรียมเงินทำตัว craft ไปเลยนะครับอ่ะ ก็ตัว craft เนี่ยก็ง่ายๆนะครับเอาราคาการันตีของ Mythic เนี่ยไปคูณสามนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครทำ Mythic shiny เนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าเราจะสุ่ม shiny ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับก็ต้องคิดคูณสามไปอีกนะครับพี่จะพูดให้แล้วกันนะครับถ้าไม่มี วี พี อ่ะตรงนี้นะครับเราก็ต้องคิดด้วยว่า เอ่อถ้ามันอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย การันตี Mythic นะครับถ้าไม่มี วี พี เนี่ยตัว craft จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คิว นะครับอ่ะ ราคาหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับโอเค มานี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวหลังๆท้ายคลิปพี่จะพูดเรื่อง ดี พี ซี ดี พี เอส สักหน่อยนะครับอ่ะถ้าเป็นเอ่อไม่มี วี พี นะครับแล้วก็ตู้ล่วงหน้าการันตี mythic เก้าพัน เนี่ยตัว craft จะอยู่ที่สองร้อยสี่คิวนะครับอ่ะแน่นๆไหมราคาแน่นมากนะครับพี่คงไม่ได้ทำซับขึ้นหน้าจอให้นะครับเพราะว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่พี่ทำไว้นะครับเนื่องจากว่าพี่อยากพักปีใหม่นะครับก็เลยแต่ก็ยังอยากมีคลิปลงนะครับพี่ก็เลยทำดองไว้หลายๆคลิปนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้ามี วี พี นะครับตัว craft โลกหน้าเนี่ยถ้าการันตี เจ็ดพันห้าร้อย นะครับสำหรับ mythic ตัว craft หนึ่งตัวเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคิวนะครับอ่ะมาต่อกันที่ถ้าสุ่ม เก้าพัน เป็นการันตี mythic นะครับ เก้าพัน ครั้งโอเคถ้ามี วี พี เนี่ยอยู่ที่ เก้าพัน ครั้งนะครับจะตัว craft จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามคิวหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คิวมันก็ขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าคิวเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอันนี้ไม่รวมการ auto sell นะครับหรือว่าการขายพวก common นะครับพวก common พวกเนี้ยไม่นับนะครับเพราะว่า พี่ไม่ได้คิดเรื่องการขายไว้นะครับเพราะว่าพี่ไม่รู้เรื่อง rate ราคาการขายนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเก็บเงินให้มันเหลือไว้ก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับเผื่อเราได้ mythic ก่อนการันตีนั่นเองนะครับอ่ะเมื่อกี้พี่พูดถึงจะบอกเรื่อง ดี พี เอส ดี พี ซี นะครับว่า patch หน้าเนี่ยควรทำยังไงบ้างนะครับโอเค อันนี้เรามาพูดถึงเรื่องสองเรื่องเลยแล้วกันคลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะครับน่าจะเกินสิบนาทีอาจจะนะครับ เอ่อในเรื่อง ดี พี ซี นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ขึ้น ร้อย บี เนี่ยพี่แนะนำนะครับให้เราหาตัว craft โลกหลังๆนะครับอ่ะถามว่าทำยังไงนะครับเอ่อจะมีดิส ลิงก์ดิสนะครับเผื่อแบบ เอ่อช่วงที่พี่จะลง raid นะครับแล้วเป็น massive เนี่ยพวกเราเข้ามาอยู่ในดิสเนี่ยพี่อาจจะแบกอาจจะแบกนะครับถ้าเราแบบ พูดดีๆหน่อยนะครับคนในดิสก็มีพร้อมแบกอยู่นะครับสำหรับคนที่หาคนแบก raid ฟรีๆนะครับก็ต้องดูด้วยนะครับถ้าไม่ใช่ raid หลังๆก็ไม่ค่อยมีคนลงนะครับตัว craft ที่พี่แนะนำนะครับสำหรับคน ดี พี ซี น้อยๆเนี่ยประมาณหลักร้อย บี เนี่ยอยู่ที่เจ้า Lucky Kingdom นะครับแต่ว่าเรื่องเงินก็จะฟาร์มยากนะครับแต่ว่าถ้าเราได้เจ้าแอตตามานะครับมันจะเก่งมากๆนั่นเองนะครับเพราะว่า base ตัว craft แอตตาเนี่ยมันดีนะครับอ่านี่ นี่เลยเห็นไหมสองร้อยเลยนะครับสำหรับคนที่ ดี พี ซี ไม่ถึงเจ้าร้อย บี นะครับก็แนะนำให้หาแอตตามาใช้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับส่วนคนที่เกินร้อย บี มาแล้วนะครับกำลังดันอยู่ติดอยู่ที่ สองถึงสามร้อย บี นะครับการเอาตัวเข้าตู้เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้าใครอยากวิ่งฟาร์มเงินนะครับพี่แนะนำให้ฟาร์มช่วงอีเวนต์ไม่ก็ ฟาร์มฟาร์มยาวๆไปเลยนะครับฟาร์มแบบว่าข้างนะครับฟาร์มแบบเปิดคอมยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบพี่ไปเลยนะครับอ่ะเพราะว่าอ่ะดูจากเวลา on พี่ได้นะครับอันนี้คือพี่เปิดคอมยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับเพราะว่า ได้ตัวรับ shiny มานั่นเองนะครับสองตัวสามตัวนะครับรวมตัวอยู่ในตู้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นพี่จะ ลองมาจริงจังสักหน่อยนะครับอยากรู้ว่าดันจะดันตัวเองได้ถึงขนาดไหนนะ ประมาณนี้นะครับส่วนคนที่เกินร้อยทีมาแล้วเอ้ยไม่ใช่ร้อยทีโอ้พูดผิดเกินคนเกินคนที่เกินประมาณ ห้าร้อย บี ขึ้นมานะครับจนถึงหนึ่งทีเลยเนี่ยพี่แนะนำนะครับหาตัว craft shiny นะครับแล้วก็ฟาร์มเงินไปด้วยนะครับ อ่ะวิธีการหาตัว craft shiny นะครับง่ายๆนะครับมีสองเรื่องที่เราควรจะทำก็คือการเอ่อ ฟาร์มนะครับฟาร์มฟาร์มเลยนะครับฟาร์มแบบ ฟาร์มแบบเอ่อไม่หลับไม่นอนนะครับทุกวันนี้พี่ฟาร์มเกมถึงตีสี่แทบทุกวันนะครับ <laughs> ตีสองตีสามตีสี่แน่นอนนะครับฟาร์ม Meteor นะครับอ่ะตื่นเช้ามาก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับลงดันลง raid ลงทุกอย่างแทบจะทุกอย่างแล้วนะครับที่พี่ทำไปนะ อ่ะตรงนี้นะครับก็ เอ่อเลือดตาแทบกระเด็นนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับใครที่ขยันเนี่ยก็จะดัน ดี พี ซี ตัวเอง ดี พี ตัวเองได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับการเลือกใช้ตัวละครอ่ะพี่เคยพูดไปแล้วนะครับแล้วก็การสุ่ม passive นะครับ ในอัปเดตล่าสุดเนี่ยจะมีเรื่องตัวตู้ craft shiny มานะครับอ่ะได้ด่าน hunter เนี่ย ด่าน hunter ตัวนี้นะครับ สิ่งที่พี่แนะนำนะพี่แนะนำให้เราเก็บหินอ่ะสมมุติว่าถ้าใครจะทำเป็นเจ้า mythic อย่างเงี้ยอ่ะชัวร์ๆนะครับ อ่ะเนี่ยใช้หินแบบเนี้ยก็หาดีๆนะครับแล้วก็นี่นะครับนี่อย่างที่พวกเราเห็นนะครับที่จะมีเจ้า super luck กับซุปเปอร์เย็นแล้วก็ดาวเยอะมากนะครับเพราะว่าพี่ตีกล่องทองนะครับอ่ะตีกล่องทองมันได้ของเยอะมากนะครับวิธีการหากล่องทองก็คือการ re เซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็วิธีไอ้การตีกล่องทองเนี่ยถึงเราจะต้องรอหลายชั่วโมงนะครับบวกกับว่าเอ่อ มันต้องตีเยอะๆนะครับแบบเลือดโลกหลังๆเนี่ยกล่องเลือดเป็นคิวเลยนะครับสองสามคิวอะไรอย่างนี้นะครับที่ว่ามันคุ้มกับการที่เราต้องรอนะครับมันจะสุ่ม drop ให้เรานะครับแล้วก็ถ้าใครตีกล่องเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้ buff พวกนี้ช่วยไหมนะครับพวกเย็น boost หรือว่า damage boost นะครับ อ่ะแต่พี่แนะนำนะครับให้เราเปิดไว้นะครับหลังจากที่จะได้เนี่ยสมมุติว่าเราจะฆ่ามันตายแล้วนะครับฆ่าแบบเหมือนบอสตายอะไรแบบเนี้ยก็ให้เราใส่เป็นทีมฟาร์มเงินนะครับอ่ะทีมฟาร์มเงินของพี่ก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีเจ้าเจเนอรัสเจเนเรียสอะไรเนี่ยนะครับเจ้าของของขวัญนะครับ ที่พี่พูดเรื่อง passive ไปน่าจะเป็นคลิปของ อี พี หน้านะครับก็คือมันจะบวก damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้พี่ตกขาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเสริมไว้ก่อนเลยในเรื่องนี้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับพี่เลยเอาตัวนี้มานะครับถามว่ามันดียังไงนะครับมันบวกทั้งค่าเงินแล้วก็ค่า drop ของเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเป็นตัวเป็น passive ที่เอามาใช้เป็นทีมฟาร์ม collector ดีมากนะครับอ่ะอยากจะให้ดูนะครับว่าพี่ฟาร์มชาร์จไป เจ็ดพันแปดร้อย แล้วนะครับอันนี้ก็คือเล่นหลายวันหลายวันมากนะครับตั้งแต่อัปเดตมาพี่แทบไม่ค่อยได้ปิดคอมนะครับนอกจากปิดคอมพักแล้วก็ช่วง stream ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็ AFK อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าในช่วง stream เนี่ยพี่ก็จะตีกล่องนะครับตีกล่องตีทุกอย่างนะครับทำทุกอย่างแล้วตอนนี้ก็เหลืออย่างเดียวนะครับก็คือการลง raid ทุก raid นะครับตั๋วพี่อยากจะ save ไว้นะครับอันนี้ตั๋วคือ <coughs> พี่ดองไว้นะครับแล้วก็ใช้หินซื้อด้วยนะครับ เอ่อที่พี่ฟาร์มมาน่าจะอยู่ที่ แปดพัน นะครับนี่พี่เพิ่งซื้อตั๋วไปหายไปสองร้อยนะครับรอบหนึ่งพี่จะลงได้ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบอันนะครับถึงจะเอ่อ ถึงจะทรมานเป็นนิดนึงนะครับ แต่ก็โอเคอยู่นะครับ สิ่งที่ได้มาก็ไม่แย่นะครับ นอกจากหลุดตอนลงดันนะครับ แล้วก็วิธีการฟาร์มตัวในดันฟาร์มฟาร์มหินในดันเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาพูดอีกทีนะครับว่าทำยังไงให้ได้แบบร้อยเก้าสิบ สองร้อยบวกต่อรอบนะครับ แต่แน่นอนว่า คุณทุกคนจะต้องมีตัวที่เป็น base damage หลักให้เราให้ทีมรองเรานะครับ ทีมฟาร์ม collector แน่นอนนะครับ ไม่ใช่เอาตัวไก่ๆมาแล้วอยากได้สองร้อยหินไม่ได้นะครับ ตรงนี้โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคโดยทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ คนที่มีตัวรับรับ shiny เนี่ย พี่มองว่าถ้า passive ไม่ดีจริงก็อย่าไปปั้นนะครับสำหรับคนที่ ไม่มีมีตัวแทนดีๆที่เป็น craft shiny นะครับ อย่าไปเสียดายว่าเราเคยมี รับ shiny ในโลกเก่าๆนะครับแต่เพราะว่า base base รับ shiny โลกเก่าๆเนี่ยไม่ค่อยน่าใช้แล้วนะครับโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ เจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบายครับ